กราบสบายดีสวัสดีท่านผู้ชมพี่น้อง ทุกๆท่านพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะ วันนี้เขยนาดีก็กำลังว่าสิไปตัดหญ้าพี่น้อง ตัดหญ้าอยู่สวนมันต้น อยู่หนองดง เป็นสวนแม่เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ไปคนเดียวพี่น้อง ตัดหญ้าคนเดียว กำลังย่างออกไปเฮือน ป้าจ้อยพี่น้องไปเอาจักตัดหญ้า เพื่อที่จะไปตัดหญ้า ที่สวนมันต้นเนาะ ไป ไปติดตามรับชมน้ำกันพี่น้องเลย วันนี้ไปคนเดียวแบบเดียวดายเลย อ้อมืดมาแห้งแล้วทางนั้น ตกมาอีกบ่เนาะฝนนี่ ขี่รถไถไปพี่น้อง
อะไรอีเจ็ดยกเลย
แม่น้องอลิสาออกไป ออกไปขาย ขายหอยขายกระปู ให้แม่เฒ่า
เจ็บไปเฮ้ย
ทุ่งนาชาวบ้านนาดียังน้ำท่วมคือเก้าพี่น้อง
ต้นหนัก
ยังบ่แห้งเลย
มอนนี่มอน มอนกรอบ
Subuh kamu ho bilang tung kena ya buat apa?
เอีย น้าไม่ยังชั่วเบ้อ
อ้อลมมาแห้งแท้ หนาวแล้วนี่สิ ทางก็จักไม่อย่างใดเนาะ ลุบเป็นลุบ ขายยังเจ้า
กระปูหอย
กระปู โอ้ ขายกระปู ฮะ
แบบ
โอ้
แบบแบบย่างเจ็บตัว
รถยังมาอยู่ ไปไม่ได้
เลือย่านเจ็บตัวเลยเฮ้ย นี่คนนั่นนะสิ นางสิเปียย่างเด้อ แบบมันรถแบบย่างได้ เอ๊ะนานนะ
อ้อทางกัน
เอากระเป๋าเก็บตาแลไปกี่ยัดตัวประตูเอาดีเก๋ นนรถชัดเด้อเจ้าได้ นี่จะได้แหละไปเลย
ตอนนี้ก็กำลังออกเดินทางเนาะพี่น้องเนาะมัน ไปไหน เออเอามา
ขึ้นรถดิ
เอาเอา
ยาย
โอ้มันไม่ชอบขึ้นรถมันย่างเอา ไอ้ป่านนี้ ออกเดินทางกันได้ เพิ่นก็ไปสวนเพิ่นพอดีพี่น้องครับติดรถไปนำเลย
เดี๋ยวนี่วะ
ฮะ ขึ้นรถแล้วบุขึ้นมา โอ้เจ้าสิบเบ็ดพี่น้อง ขอโทษทางกันนะ งามแต่แท้ กระตึกกระตึกกระตึก นี่แต่กระบุกกระบำ ได้ผู้บ้าผู้ชาวคู่นี้ได้บ่ อ๋อมานั่งตึกเวทสบายแท้
ได้
มันบอกขึ้นเลยแหละ วัยรุ่นขึ้นรถ มามามา
ใช่
เออไปสวนไปใช้นี่
ไปเอาขนมใหม่เหรอ
เอาหน่อไม้ เอาที่ใช้
เครื่องผ้าคนเลย
เทิงผาเอาหน่อไม้ยังนี่
ผ้า ทำไมช่างผ้า
หน่อไม้ช่วง หน่อไม้ช่างผาอ๋อ
เจ้าดี
ก็เล่นก็
ให้
หลังจาก ตอนนี้เขาก็ได้ลงยางเอาแล้วเนาะ เพราะว่ารถ รถไถมาไม่ได้พี่น้องเลย มันขี้ตม เลยระหว่างทางก็เลยลงยางเอาบัดนี้ สุเพอรถ นำหน้า ตอนนี้เขาก็แบกจักเอาพี่น้องจักก็ต้องได้แบกเอา อีไก่บอกจากขี้ฮอตนี่เขานี่ โอ้ลมตลอดเลยตอนนี้ โอ้อันนี้ก็เป็น สวนกล้วยกับเจ้า ตอนนี้เขาก็มาฮอดสวนไปที่เฮียมห้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งสวนมันต้น ถ้าเบิ่งบ่ดีก็คือ บ่ฮู้ว่าเป็นสวนมันต้นหรือว่าสวนหญ้าเนาะ หมาน้อยเข้าไปบ่เห็นหนหลัง โอ้ลมแห้งขนาดเลยตอนนี้ ว้าพี่น้องสวนมันต้นหรือว่าสวนหญ้าแต่แท้ ก่อนเขาสิตัดหญ้าเขาก็จะมาเช็คเบิ่งจักก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจังไดเนาะ
ใช
เบิ่งยังห่ลายบ่ เออได้อยู่
โอ้เห็นไหมคือมันนั่นปานบ่เห็น
สตาร์ทเบิ่งก่อน ได้อยู่ได้อยู่
แห้งเนาะ
อือฮึฮึ
จากวานนี้ มันบ่แห้ง
เอ้าหรอได้ติดบาเดียวตายช้ำ
ตายแล้ว
หมูมีบ่อนปั๊มน้ำมันเหรอ
นี่
ที่ใส่
นมมันน่ะเด้
เออนั่นแหละที่ใส่
เจ้าหั่น
อ๋อ โอ้โหเดี๋ยว เดินเดินเดิน อ้าพี่น้อง ยังมักไอ้หลายหญ้าเด้หกมาหก หญ้าสูงกว่ามันต้นนี่ ตอนนี้คือนาดีก็ตัดมาได้ สักพักหนึงแล้วพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบ่อนที่ตัดแล้วเนาะ เห็นมันต้นอยู่ ก็จะตายหลายกว่า เพราะว่ามันหกพี่น้อง ตายหลาย ถือว่าตายหลายต้นอยู่ อันนี้เป็นบ่อนที่ตัดแล้วว่างเมื่อกี้นี้ ก็ยังหลายเติบพี่น้อง โอ้ อ๋อโธ่บ่ฮู้ว่าจักมือจักจังสิตัดแล้วเนาะ เพราะว่าหญ้ามันหลายเกินเลยพี่น้อง โอ้ อ่าตอนนี้ก็ ฮอดโมง เลิกเวียกแล้วพี่น้อง เพื่อนดีก็อยากกินข้าวแล้ว ก็สิได้เมื่อก่อน โอ้ ทางพุ่นก็ ผ่า หญ้านี่หลายขนาดเลยพี่น้อง ก็สิได้ เมื่อกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะจึงจะได้มาตัดใหม่ บ่ไหวพี่น้องหญ้าหลายเกิน หญ้าหลายกว่ามันต้นนี่ ถ้าว่าบ่ได้ตัดหญ้าเอานี่ บ่แม่นสวนมันต้นแล้วพี่น้องเอิ้นว่าสวนหญ้าละ เพราะมันหลาย บ่ได้ตั้งแต่ปลูกมันต้นพี่น้องบ่ได้มาเสียเลย อ่าก็มาตัดเทื่อเดียวรอบเดียว เพราะว่าบ่มีเวลา ดำให้ดำนาแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ต่อ หลายอันหลายอย่างก็เลยบ่ค่อยมีเวลามาตัดหญ้ามัน กลับมาเบิ่งเทื่อนี้อ่า เพียงแอวเลยหญ้านี่เพียงแอวเลยพี่น้อง เอาสำหรับ อี พี นี้ก็จะได้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เคยนะดีก็จะได้เมื่อกินข้าวกินน้ำก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าพี่น้องสำหรับ อี พี นี้ขอลำลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย บรรยากาศข้างหลัง งามแฮงพี่น้อง กะฝากพี่น้องเข้ามา รับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เคยนาดีน้ำพี่น้องสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะ ทางนั้นยังบ่แล้วพี่น้องเพื่องทางนี้ เพื่องทางนี้ตัดมา ได้ส่ำนี้ยังบ่ครึ่งครับพี่น้องได้บ่ครึ่งครับ จักตัดหญ้าเปลืองน้ำมันเปลืองแห้งพี่น้องกินสองที จักสองทีนี่เปลือง